blackpink ประกาศปิดเวิลด์ทัวร์ที่เกาหลี ทำแฟนๆหวั่นใจ อาจเป็นครั้งสุดท้ายครบ สี่ คน ยังคงคลุมเครือสำหรับการต่อสัญญาของสี่สาว blackpink กับค่าย วาย จี Entertainment ที่แม้จะมีข่าวลือว่าสามสาวเจนนี่ จีซู และโรเซ่ มีแนวโน้มจะต่อสัญญา แต่กับรายของลิซ่านั้น สมาชิกชาวไทยยังคงไม่มีความคืบหน้า จนหลายๆ คนคาดว่าไม่น่าจะต่อสัญญากับทางค่ายแล้ว ล่าสุด วาย จี Entertainment ได้ประกาศคอนเสิร์ตปิดทัวร์ Born Pink ของทั้งสี่สาวว่าจะจัดขึ้นที่เกาหลีใต้เป็นเวลา สอง วันด้วยกันทำเอาแฟนๆหวั่นใจ อาจเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่อยู่ครบ สี่ คน โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ายังไม่มีการยืนยันแน่ชัด ถึงการต่อสัญญาของทั้งสี่สาว blackpink ที่จะหมดอายุครบสัญญา เจ็ด ปีไปแล้วเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ได้มีการขยายอายุสัญญาออกไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม หลังจากที่ยังคงหาข้อตกลงที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายไม่ได้ และล่าสุดตามกำหนดการเดิมที่ระบุว่าจะสิ้นสุดทัวร์ Born Pink สิ้นเดือนสิงหาคม ก็ได้มีการประกาศจากทางค่ายว่าคอนเสิร์ต Born Pink จะสิ้นสุดลงที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายนนี้ เรียกได้ว่าทั้งสี่สาวถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการ K-POP ที่สาวๆสร้างสถิติกันมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม กลายมาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และความไม่แน่นอนเรื่องการต่อสัญญาที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายที่จะจัดขึ้นที่กรุงโซลเกาหลีใต้ ก็ทำเอาแฟนๆ พากันแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิเช่น ครั้งนี้จะไปคอนเสิร์ตแน่นอน อยากไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆ สงสัยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเธอจะประกาศว่าต่อสัญญาหรือไม่ ถ้าพวกเธอไม่ต่อสัญญา ก็นับว่านี่คือคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของพวกเธอทั้งสี่คน เพราะฉะนั้นฉันจะไป นี่คือการทัวร์ครั้งสุดท้ายก่อนจะมีการต่อสัญญาเหรอ คิดว่า วาย จี ยังคงพยายามที่จะให้มีการต่อสัญญาอยู่ เพราะไม่มีข่าวอะไรเลย แบบนี้ฉันคิดว่า วาย จี คงมองว่านี่อาจคือคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ค่าบัตรคอนเสิร์ตเลยสูงขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ